Porsche Cayenne Diesel นะคะที่เรียกได้ว่าหายากมากแบบยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรค่ะทุกคน body ของ Cayenne นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งความบึกบึนนะคะ มีความหรูหราในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ประสบการณ์ของการขับขี่ที่ Cayenne จะมอบให้คุณเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับรถ SUV 100%นะคะ เพราะบอกเลยว่า Porsche เนี่ยเขามีสายเลือดของการเป็น racing car หรือว่ารถแข่งเนี่ยอยู่เต็มนะคะ เพราะฉะนั้น ต่อให้เขาออกรถที่เป็น SUV มานะคะ ก็ยังเป็น feeling ของรถแข่งอยู่ดีนะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ มาพบกับการรีวิวรถเข้าใหม่สุดฮอต กับเหน่งเหน่งถีดาวหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall อีกเช่นเคยนะคะ ใน2-3วันนี้ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ฮอตมาก ๆ อีกช่วงหนึ่งของ Benz Motor Mall เช่นเดียวกันนะคะ C Coupe นะคะ คันสวย ๆ ไมล์น้อย ๆ สีเทานะคะ ก็เพิ่งจองไปแล้ว แล้วก็ 3 GT ที่เพิ่งไลฟ์เมื่อวานซืนก็จองไปเรียบร้อยแล้วอีกเช่นกันนะคะ บอกเลยว่ารถใน range ที่วิ่งไม่เกิน 20,000 โลที่ Benz Motor Mall เนี่ยไปเร็วมากจริง ๆ นะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเน่งกล้าฟันธงเลยนะว่าจะต้องไปเร็วกว่า 2 คันนั้นอีกแน่นอน เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะเป็น Porsche Cayenne Diesel นะคะที่เรียกได้ว่าหายากมากแบบยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรค่ะทุกคน ใครที่รักในเครื่องยนต์ดีเซลของ Porsche เนี่ยที่แรงถึง 262 แรงม้าด้วย 3,000 cc V6 เนี่ยนะคะ จะต้อง love มาก ๆ แล้วหลายคนเนี่ยอย่าว่าแต่หารถรุ่นนี้เลยนะ คือในตลาดเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแหละวิ่ง 60,000 70,000อะมีโผล่เข้ามาบ้างนะคะ หรือไม่เยอะกว่านี้ก็มีบ้าง แต่ถามว่าวิ่ง 20,000เนี่ยคุณจะไปหาที่ไหนนะคะ วิ่ง 60,000 ยังหายากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เกาะหน้าจอเอาไว้แน่น ๆ เลยนะคะ เพราะ Cayenne ดีเซลนะคะ วิ่ง 20,000 กิโลที่เป็นเนื้อคู่ของคุณคันนี้เนี่ยเน้งได้หามาให้คุณแล้ว จะสวยอย่างไรเด็ดขนาดไหน และชุดแต่ง sport design ที่ติดมามูลค่าหลายแสนบาทจากศูนย์เนี่ย มันจะพรีเมียมอย่างไร มาติดตามชมรีวิวนี้ไปพร้อมๆกัน พร้อมกับใครพร้อมตัดสินใจ โอนจองเป็นเจ้าของได้เลย คันนี้ต้องขอใส่ disclaimer ไว้นะคะว่า ขออนุญาตให้สิทธิ์กับท่านที่พร้อมโอนก่อนนั่นเองค่ะ Cayenne ดีเซลวิ่ง 20,000 กิโลที่มาในงบประมาณเพียง 4,890,000 บาทคันนี้นะคะ หล่อมาก ๆ ด้วยชุดแต่ง sport design นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถเนี่ยเป็นขาวแบบว่าสะอาดตาหล่อมาก ๆ นะคะ ในขณะที่ Part ต่างๆเนี่ยนะคะ รอบๆเนี่ยก็จะได้สีขาวเหมือนกับตัวรถเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวซุ้มล้อนะคะ ทั้งตัวคิ้วกันชนทั้งด้านล่างนะคะ แล้วก็มีตัดพวก part ที่เป็นสีดำพวกนี้ก็ทำให้ดูแบบเห็นเส้นสายได้ชัดเจนมากขึ้นมากๆ ในส่วนของคิ้วประตู ในส่วนของคิ้วหลังคาที่เป็น rack หลังคานะคะ ก็จะเป็นสีดำ High Gloss Black อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 21 นิ้วลาย 5 ก้าน ที่โดดเด่นมากๆ ด้วยโลโก้ Porsche สีทองที่เด้งออกมานะคะ ก็ล้อลายนี้แค่เฉพาะล้อพร้อมยางเนี่ยก็มูลค่าหลายแสนบาทจากศูนย์ Porsche ทีเดียว เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ body ของ Cayenne นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งความบึกบึนนะคะ มีความหรูหราในเวลาเดียวกันเลยค่ะ เส้นสายของตัว Facelift แล้วเนี่ยก็ถูกออกแบบให้มีความเรียวยาวมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไฟท้ายที่ดูแคบลง มีความเรียวยาวมากขึ้น หรือด้านหลังเนี่ยก็ยังมีจุดนำสายตาอีกก็คือตัวท่อค่ะ ที่เป็นปลายท่อคู่สีดำทั้งสองฝั่งที่ยื่นออกมาจากกันชนหลังนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Sport Design อีกเช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่าดำตัดขาวเนี่ยโดดเด่นมากๆ ด้านหลังนะคะก็สง่างามด้วยโลโก้ Porsche Cayenne นะคะที่ประดับอยู่ทางด้านหลัง และเราก็ยังเห็นตัวคิ้วหลังคาด้านบนนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะต้องเป็นสีดำแต่ว่าของคันนี้ก็คือเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นออปชันของตัว Sport Design นั่นเอง เปิดกันเลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบหล่อๆนะคะ ด้านหลังก็คือใส่ของได้เยอะมาก มีที่เก็บสัมภาระที่รูดปิดมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ปิดฝาท้ายไฟฟ้าค่ะลงไป แบบสวยๆแบบนี้อีกด้วย โอ้โห 4 ล้านกว่าเท่านั้นค่ะทุกคนในงบประมาณเพียงแค่ 4,890,000 บาทนะคะ คุณได้เป็นเจ้าของเรียกได้ว่าเพชรล้ำค่าไม่น้อยขนาดนี้หาไม่ได้อีกแล้ว มาดูข้างในกันดีกว่า ว่าออปชันจะเต็มขนาดไหน และใหม่เอี่ยมอ่องขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ฟืบ โอ้โห ทุกคนค่ะ ภายนอกขาวภายในดำนี่คือหล่อมาก อยากให้ทุกคนเนี่ยซูมดู detail นะคะของความใหม่นะของความ 25,000 กิโลนี้นะคะ ภายในเนี่ยวัสดุก็ต้องพรีเมียมมาก ๆ อยู่แล้วตามสไตล์ของ Porsche เขาเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้หนังนะคะ หุ้มคอนโซลด้านบนด้านล่างนะคะ แล้วก็ที่ตัวเบาะนะคะ แผงประตูทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหนังแบบเกรดละเอียดไปหมดเลยค่ะทุกคน และออปชันของคันนี้ก็คือเต็มมาก ๆ นะคะ เริ่มจากตัวปรับเบาะ 18 ทิศทางกันเข้าไปเลย เดี๋ยวนี้จะขอขึ้นไปนั่งให้ทุกคนเนี่ยได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ก้าวข้ามผ่าน scuff plate ที่เป็นโลโก้ของ Cayenne ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นตัวปรับเบาะ ซึ่งแบบ อลังมากค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการปรับทิศทางนะคะ การปรับเอนนอนปกตินะคะ ก็ยังมีการปรับความยาวของที่รองน่องนะคะ ความอูมนะคะของปีกนะคะ ด้านล่าง ความปีอูมของปีกด้านบนนะคะ เรียกได้ว่า ขับรถทางไกลหรือทางใกล้เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับสรีระของเราได้อย่างเต็มที่เลย ประการต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะได้พวงมาลัยอันแบบใหม่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีนะคะ3ก้านแล้วก็มีช่องว่างให้ความรู้สึกสปอร์ตนะคะ เป็นหนังที่พรีเมียมมากๆ และที่พวงมาลัยเนี่ยก็ยังมีโลโก้พอร์ชสีทองที่เรียกว่า โดดเด่นเป็นสง่าอยู่มากๆเลยด้วย ด้านหลังพวงมาลัยสามารถ shift เกียร์ได้นะคะ แบบบวกลบบวกลบแบบ Tiptronic เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทนะคะ แล้วดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้โห ทุกคน กุญแจเนี่ยเหมาะกับคุณมากนะคะ เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็ เหยียบเบรกสตาร์ทนะคะ เลขไมล์ 25,628 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ นะคะ ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยก็คือใหม่เอี่ยมอ่องแบบเดิมๆนะคะ พร้อมให้เป็นเจ้าของเลย เข้ามานั่งกันเน้งแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นออปชันภายในไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห แล้วภายในนะคะ เวลานั่งอยู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆค่ะ ตั้งแต่หลังคาแก้วบานใหญ่ Panoramic Roof นะคะ ที่เราสามารถที่จะเปิดหลังคาได้ คือเป็นหลังคาแก้วที่ใหญ่อลังเต็มหลังคาแบบจุใจมากๆ แล้วผู้โดยสารที่นั่งทางด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะชมวิวหลังคาแก้วไปพร้อมๆกันได้เลย เพราะว่าเป็นหลังคาบานใหญ่ที่ยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะทุกคน คือการตกแต่งภายในเนี่ยมันพรีเมียมสมเป็น Porsche จริงๆนะคะ ทั้งตัวลายไม้ค่ะที่เป็นลายไม้สีดำเงาแบบ High Gloss Black ทั้งคัน เข้ากันดีมากๆเลยกับวัสดุโครเมียมนะคะ ที่ตัดกันทำให้ความรู้สึกที่ได้เนี่ยมันทั้ง sporty แล้วก็หรูหราในเวลาเดียวกันนะคะ คอนโซลกลางเนี่ยก็จะดูบึกบึนดู masculine ในสไตล์ของ Porsche เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาจะมีจอ PCM ซึ่งก็คือเป็นจอแบบรุ่นใหม่ล้ำสมัยนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือของเราได้มาเรียบร้อยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะเน่งชอบมากๆเลยที่เขาคงความเป็นอนาล็อกของพวกปุ่มพวกนี้ค่ะ ไว้นะคะ ทั้งในเรื่องของทิศทางการปรับแอร์ที่เป็นปุ่มที่แบบเวลาเรากดแล้วมันยังต้องมีเสียงแป๊กๆอะทุกคน มันให้ความรู้สึกเป็น Porsche ให้ความรู้สึกเป็นแบรนด์ที่มี heritage นะคะ หรือว่าเนี่ยสวิตช์ที่แบบเวลากดแล้วมันต้องก๊อกแก๊กนิดนึงอะนึกออกไหมต้องมีเสียงกิ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ย มันให้ความรู้สึก physical ที่เราสามารถที่จะจับต้องได้เป็นอันเดียวอันหนึ่งกับรถได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยสามารถที่จะปรับฟังก์ชันได้เยอะมากๆนะคะ ก็คือสามารถปรับโหมดการขับขี่ทั้ง Comfort นะคะ Sport นะคะ แล้วก็ Sport Plus ได้เลยนะคะ ในส่วนของ Choke Up ซึ่ง Sport Plus เนี่ยก็จะเป็นโหมดของการขับขี่ที่ทำงานร่วมกันทั้ง ตัวระบบ Tracking Control ด้วยก็คือตัดช่วยเหลือการทรงตัวที่เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็คือตัดทิ้งไปเพื่อได้ feeling ดิบเถื่อนในการขับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ช่วงล่างของ Cayenne คันนี้เนี่ยก็ยังเป็นช่วงล่างถุงลมแบบ Air Suspension นะคะ ซึ่งสามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้มากที่สุดถึง 52 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเนี่ยค่ะเนี่ยพอผลักขึ้นนะคะ มันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะ ขึ้นเป็นสัญญาณว่าเรามันกำลังยกรถนะ หรือว่าต่ำลงเราก็คือสามารถที่จะกดได้เหมือนกันนะคะ แล้วฟังก์ชันที่ Cayenne จะไม่เหมือนกับ Porsche รุ่นอื่นที่เป็น Roadster อย่างเช่นBoxster นะคะ Cayman เนี่ยค่ะก็จะไม่เหมือนกันก็คือฟังก์ชันของการขับแบบ Off Road นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Cayenne เองเนี่ยนะคะก็คือสามารถที่จะเลือกนะคะโหมดการขับขี่แบบ Off Road นะคะหรือว่า On Road ก็คือสามารถที่จะปรับได้ทั้งหมดเลยนะคะ โหมดสปอร์ตก็ปรับได้นะคะ จะรู้สึกถึงเสียงเครื่องที่มีความหึ่มนะขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวนะคะ คุยในเรื่องของโหมดการขับขี่กันไปแล้วนะคะ มาพูดกันถึงในเรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะ 3,000 cc V6 ซึ่งหลายคนก็ต้องยอมรับนะว่าเราก็ยังหลงรักในส่วนของพลัง ในส่วนของ torque ของเครื่องยนต์ดีเซลกันอยู่นะคะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมาพร้อมกับแรงม้าเนี่ยที่แรงถึง 262 แรงม้าอีกด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่า ตอบสนองการขับขี่นะคะ กันได้อย่างแบบสบายเลยนะคะ แล้วก็มาคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะคะของ Porsche นั่นเองค่ะ ก็ครบถ้วนค่ะ เครื่องยนต์ เกียร์ โหมดการขับขี่ ช่วงล่างนะคะ กลับมาที่โหมด Entertainment กันบ้าง นอกจากตัว PCM เนี่ยจะเชื่อมต่อกับมือถือของเราแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถที่จะฟังเพลงผ่านเครื่องเสียง Bose ซึ่ง built in กับตัวรถมาด้วยนะ เรียกได้ว่าซิ่งไปฟังเพลงที่เราชอบไป โอ้โห มันเป็นโมเมนต์ที่มันฟินมากๆนะคะ แล้วทั้งหมดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าประสบการณ์ของการขับขี่ที่ Cayenne จะมอบให้คุณเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับรถ SUV 100% นะคะ เพราะบอกเลยว่า Porsche เนี่ยเขามีสายเลือดของการเป็น racing car หรือว่ารถแข่งเนี่ยอยู่เต็มนะคะ เพราะฉะนั้น ต่อให้เขาออกรถที่เป็น SUV มานะคะ ก็ยังเป็น feeling ของรถแข่งอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการขับเนี่ยถ้าเราไปคาดหวังอารมณ์แบบว่าเหมือน SUV เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนนะ แต่ถ้าเราคาดหวังอารมณ์เหมือนรถแข่งเนี่ยเราก็จะได้แบบเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้ ด้านหน้ากันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างว่านั่งกว้างสบายขนาดไหนสำหรับ SUV ไซส์ใหญ่นะคะจากแบรนด์ Porsche ค่ะ โอ้โห ทุกคนค่ะ กว้างมาก ดู legroom ซะก่อน ดู headroom ซะก่อน แล้วแบบประทับใจหลังคาแก้วคาเยนมาก คือแก้วสุดอะค่ะ แก้วแบบกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ แล้วเบาะหลังเนี่ยคือเบาะหน้าว่าใหม่แล้วนะคะ เบาะหลังนี่คือใหม่เหมือนไม่มีใครสัมผัสเลยทุกคน เพราะว่ามันเนียนแบบเนียนนุ่มลื่นแบบใหม่มากอะถ้าคุณมาสัมผัสเองก็จะแบบ โอ้โห บางคนไปซื้อรถใหม่นะคะ เพราะเขาไม่รู้ไงว่ามีรถ used แบบนี้อยู่นะ ถามว่าเลขไมล์20,000 มันแทบจะผ่านเพิ่งผ่าน run-in มานะคะ แล้วเราประหยัดไปตั้งกี่ล้านนะคะนะ คุ้มสุดๆนะคะ Space นะคะ Leg Room Head Room นะโห แทบจะกว้างใหญ่ แล้วแบบมุมมองที่เราได้จากการนั่งข้างหลัง แล้วแบบมองไปตรงเนี้ยมันใช่มากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นถามว่าคนนั่งหลังเนี่ยก็จะฟินไม่แพ้คนนั่งหน้านะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่ SUV ต้องมีทุกคันเลยก็คือฟังก์ชันของการพับเบาะนั่นเอง คาเยนคันนี้ก็ไม่แพ้เลยค่ะ สามารถที่จะพับได้ง่าย ๆ แบบนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะนั่งเคียงคู่กับสัมภาระไปก็ได้ หรือว่าจะพับหมดแล้วก็เน้นใส่ของเยอะๆยาวๆไป ในทางด้านหลังนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรถท่านใหม่นะคะ ของรถคันนี้มากๆเลยนะคะ ที่ตามหาเนื้อคู่เจอคาเยนดีเซลที่วิ่ง 20,000 กิโลเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายนะคะ แต่วันนี้เราหามาให้คุณแล้ว แล้วถ้าคุณเนี่ยได้จับจองท่านแรกนะคะ ที่เป็นเจ้าของรับน้องไปอยู่ที่บ้าน นึกภาพสิคะว่ามันจะฟินขนาดไหนในงบประมาณเพียงแค่ 4,890,000 เท่านั้นค่ะ สอบถามหาเราเข้ามาได้เลยนะคะที่ Line Official ค่ะ สามารถคลิกลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือโทรหาเราได้ที่ 0929245641 นะคะ ก็วันนี้นะคะเน่งๆทีดาวหวังดำรงเวทต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว ใครอยากไปติดตาม Facebook และ Instagram ส่วนตัวของเน้งก็ขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วค่ะ ไป Follow กันได้เลยจะพาไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งนะคะ แล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ นั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ